สวัสดีครับ คลิปนี้เฉลยแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ขอไข่นะครับ หน้าที่ แปดสิบเอ็ด ข้อที่สองใหญ่จงหาอัตราส่วนที่เท่ากันกับอัตราส่วนที่กำหนดให้ต่อไปนี้มาอย่างละสามข้อนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคย เ, เรียนรู้เรื่องการหาอัตราส่วนใหม่ด้วยวิธีการคูณและวิธีการหารนะครับ อยากให้ลองกลับไป ดูคลิปก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ข้างบนนะครับ เตรียมตัวกดได้เลยนะครับ จากนั้นเมื่อ ศึกษาแล้วนะครับ ค่อยย้อนกลับมาทำ ในแบบฝึกหัดนี้นะครับ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนี้นะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือถ้า อัตราส่วนที่ได้มาเนี่ยที่โจทย์ให้มาเป็นตัวเลขที่น้อยนะครับ อยากจะให้นักเรียนใช้ในเรื่องของการคูณเข้าไปช่วยนะไม่ว่าจะเป็นคูณหรือหารก็ได้นะถ้าแต่ถ้าตัวเลขน้อย เพื่อความง่ายนะครับ ให้ใช้วิธีการคูณ เข้าไป นะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนี้อัตราส่วนสามต่อสี่ตัวเลขที่ให้มาเป็นตัวเลขที่น้อยนะครับ เราก็จะ ใช้การคูณไปช่วยนะครับ ตัวเลขนะครับที่ห้ามนำมาคูณนะครับ คือศูนย์กับหนึ่งนะ อ่ะลองมาดูอันนี้ อัตราส่วนแรกจะให้จะใช้อะไรคูณดี ลองดูอ่าเป็นสองก็ได้ตัวเลขง่ายๆก่อน คูณสอง เมื่อเรานำสองมาคูณเราก็จะต้องนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน ดังนั้น สามคูณสองได้เป็น หก สี่คูณสองเป็นแปดอันนี้จะได้อัตราส่วนใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ คืออัตราส่วนหก ต่อแปด นะครับ ต่อมามาดู อัตราส่วนนะ ที่สองบ้าง ใช้อะไรคูณดีครับ อ่ะขอเป็นสิบ เมื่อเอาสิบมาคูณเศษตัวส่วนก็ต้องคูณสิบด้วยสามคูณสิบเป็นสามสิบ สี่คูณสิบเป็นสี่สิบได้อัตราส่วนใหม่ขึ้นมาแล้ว นะครับได้เป็นอัตราส่วนสามสิบต่อ สี่สิบ นะตัวสุดท้าย นะครับ คูณเท่าไหร่ดีอ่ะคูณสิบห้าแล้วกันคูณสิบห้าทั้งเศษและส่วน สามคูณสิบห้า เป็นสี่สิบห้า สี่คูณสิบห้าเป็นหกสิบ ได้อัตราส่วนใหม่ขึ้นมา สี่สิบห้าต่อหกสิบนั่นเองนะครับอันนี้อัตราส่วนใหม่ที่ได้มาเนี่ยทั้งสามอัตราส่วนนะครับ คือหกต่อแปดนะครับ สามสิบ ต่อสี่สิบ และ สี่สิบห้า ต่อ หกสิบ เป็นอัตราส่วนใหม่ นะครับ ที่ยังคงเท่ากับ นะครับ ยังคง เท่ากับอัตราส่วนเดิมอยู่คือ สาม ต่อ สี่ นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูข้อที่สอง อันนี้ตัวเลขน้อยเหมือนกันนะครับ ขอใช้เป็นวิธีการคูณ นะ อ่ะคูณสิบก็ได้นะครับ สิบคูณทั้งเศษและส่วนจะได้เป็น ยี่สิบ ส่วนห้าสิบ ได้เป็นอัตราส่วนใหม่ขึ้นมาคือ ยี่สิบ ต่อห้าสิบ นะครับ ต่อไป เท่าไหร่ดีครับ อ่าเป็น อ่าห้าสิบ เอาห้าสิบมาคูณทั้งเศษและส่วน ห้าสิบคูณสองเป็น หนึ่งร้อย นะครับห้าคูณห้าสิบเป็นสองร้อย ห้าสิบ นะได้อัตราส่วนใหม่คือหนึ่งร้อยต่อ สองร้อยห้าสิบอ่ะอัตราส่วนสุดท้าย นะครับ ใช้อะไรดี เป็น หนึ่งร้อยแล้วกัน นะครับ สองคูณหนึ่งร้อยเป็นสองร้อย ห้าคูณหนึ่งร้อยเป็น ห้าร้อยได้อัตราส่วนใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับที่ เป็นสองร้อยต่อห้าร้อย อ่ะสรุปกันนะครับอัตราส่วนที่ได้มาทั้งสามอัตราส่วน มีอะไรบ้างครับยี่สิบต่อห้าสิบ หนึ่งร้อยต่อสองร้อยห้าสิบ สองร้อยต่อ ห้าร้อยนี่เป็นอัตราส่วนใหม่ที่โจทย์ให้หาสามอัตราส่วน ที่ยังคง เท่ากับ อัตราส่วนเดิม นะครับคือสองต่อห้า นะครับ อ่ามาดูข้อที่สามอัตราส่วนที่ให้มาคือหนึ่งร้อยยี่สิบต่อ แปดสิบอันนี้จะเห็นได้ว่าตัวเลขเป็นยังไงครับ ตัวเลขมันเยอะนะครับดังนั้น ขอใช้วิธีการหารอาจจะหารหรือคูณก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เพื่อความง่ายนะ ทำให้มันตัวเลขน้อยๆนะจะง่ายกว่านะครับอาหารอะไรดีครับ อาหารสองแล้วกัน นำสองมาหารทั้งเศษและส่วนหารสองคือการแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบได้เป็น หกสิบแบ่งครึ่งแปดสิบได้เป็นสี่สิบได้เป็นอัตราส่วนใหม่ขึ้นมานะครับคือ หกสิบต่อสี่สิบ จำนวนที่สอง เอาเป็นอะไรดีครับหารอะไรดี อ่าขอเป็นหาร หารสิบแล้วกัน นะครับ หารสิบ หารสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วยสิบ เหลือ สิบสอง แปดสิบ หารด้วยสิบ เหลือแปด ได้อัตราส่วนใหม่มาคือ สิบสอง ต่อแปด อ่ะ ตัวสุดท้าย นะ ลอง ลองคูณบ้างก็ได้ อ่ะ คูณ นะ คูณ เท่าไหร่ดี อ่ะ คูณสาม ทั้งเศษและส่วน นี่ ถ้าคูณตัวเลขมันจะเยอะขึ้นนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ ตามที่บอกเลย นะ มองเป็น สิบสอง คูณสาม ได้เป็นอะไรครับ สามสิบหก ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณสาม จะได้เป็น สามร้อยหกสิบ แปดสิบ คูณสาม มองเป็น แปด คูณสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ แปดสิบ คูณสาม จะได้เป็น สองร้อยสี่สิบ ได้อัตราส่วนใหม่ขึ้นมาแล้ว นี่ เห็นไหมครับ แต่จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเลขมันทำไมครับ มันจะเยอะขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ดังนั้นอัตราส่วนใหม่ สาม อัตราส่วนที่ได้มาที่ยังคงเท่ากับอัตราส่วนเดิมอยู่คือ หกสิบ ต่อ สี่สิบ สิบสอง ต่อ แปด สามร้อยหกสิบ ต่อ สองร้อยสี่สิบ อันนี้เป็นอัตราส่วนใหม่นะครับ ที่ยังคงเท่ากับอัตราส่วนเดิมคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ แปดสิบ นะครับ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะครับ สำหรับข้อสองใหญ่นี้นะ จะเห็นได้ว่าโจทย์ให้มาเป็นทศนิยม อ่ะ อันนี้คูณหรือหารได้หมดนะครับ อ่ะ ลองดู ขอใช้เป็นการคูณแล้วกันนะ คูณ คูณเท่าไหร่ดีครับ คูณสิบ นี่ คูณสิบ เก้าจุดหก คูณสิบ ได้เป็น เก้าสิบหก แปดจุดสี่ คูณสิบ ได้เป็น แปดสิบสี่ นะครับ อ่ะ ต่อมา อ่ะ คูณ คูณบ้าง อ่ะ คูณ ขอคูณเป็น หนึ่งร้อย นะครับ เก้าจุดหก คูณ หนึ่งร้อย ได้เป็น เก้าร้อยหกสิบ แปดจุดสี่ คูณ หนึ่งร้อย ได้เป็น แปดร้อยสี่สิบ อ่ะ ลองดู ตัวสุดท้ายขอใช้การหารบ้าง นะ หารอะไรดีครับ อ่ะ หารด้วย สี่ หารด้วย สี่ นะครับ อ่า ทั้งเศษและส่วนนะครับ สี่ สอง แปด ได้สองครั้งก่อนนะครับ ดังนั้น เก้า นะ ลบแปด เหลือหนึ่ง ดังนั้นจะได้มองเป็น สิบหก นะครับ สี่ สี่ สิบหก ดังนั้น เก้าจุดหก หารด้วย สี่ ได้เป็น สอง จุดสี่ นะครับ ต่อมา แปดจุดสี่ หาร สี่ สี่ สอง แปด นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ แปดจุดสี่ หารด้วย สี่ ได้เป็น ยี่สิบเอ็ด นี่จะได้เป็นอัตราส่วนใหม่ทั้งสามอัตราส่วนนะครับ คือ เก้าสิบหก ต่อ แปดสิบสี่ นะครับ เก้าร้อยหกสิบ ต่อ แปดร้อยสี่สิบ และสุดท้ายคือ สองจุดสี่ ต่อ สองจุดหนึ่ง เป็นอัตราส่วนใหม่ นะครับ ที่โจทย์ให้หา ที่นะครับ ยังคง เท่ากับอัตราส่วนเดิมคือ เก้าจุดหก ต่อ แปดจุดสี่ นะครับ อันนี้เป็นการหา อัตราส่วนใหม่นะครับ ที่ยังคงเท่ากับอัตราส่วนเดิมด้วยวิธีการคูณและวิธีการหารนะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกทำดูนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง ขอไข่นะครับ ข้อที่สองใหญ่